สบายดีสตอรี่ทุเมวันนี้เขาจะพาทุกคนไปปาดไปตองคือจะมาเห็ดข้าวต้มกันแต่นี้สาวแรงลเป็นผู้ถือกล่องเนาะมอนเป็น,ปนตะกองนะืัอนีนะ้เนาะเขาเองก็นักใหม่แล้วเกีียวมาใส่เนาะเพราะว่าไปตองมันอยู่สูงเนาะ้นกล้วเขาก็คือสู้กันดีเนาะที่เอาไบตองบแบบนีงนะเนาะเฮ้ยเกี่ยวรุดว้าย สูงเกินเนาะอันนี้ก็มาซุกหม่เอาต้องเอาตัวสูงๆเนาะมันจะสวงามเนาะใบม,มันบดแตกใบมันบวหักเออดังที่เห็นในวิดีโอนี่แล้วเนาะเห็นะนะเา,าเอาหยุดที่สูงๆนะมันใบมันก็สวงามเขนะียวนะอ่อนเนาะแล้วบดแตกบดจีบบวชาดเนาะนี่ก็ดึงดึงดึงเหมือนเะดิเอๆๆอใบใหญ่ดีเนาะดึงดี่อันนี้ก็คือวิธีหลอกคือเนาะเอามนะีดกรีดขึ้นเนาะ ต้องระวังด้วยยัดถือมือของตัวเองเนาะอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนะาะบอลสก,กีดขึ้นหรือสก,กีลงก็แล้วแต่เนาะอันนี้คือวิธีเอาใบตองแบบนี้เนาะเพื่อเขาจะไปเอาไปเห็ดกระตบเนาะกันเสีเอามีดมานกีดกีดกีดอันนี้เนาะซอยไปแบบนี้เนาะอันนี้กับไม่ได้เคยดินเนาะแบบนี้เนาะเอ็ดอันนี้นตัดๆแล้วก็ปาดใสก่ก,กันเนาะเพื่อก็ถือมือก็ เกือบกุญเนาะอันนี้เราก็ใส่ได้พับพับไปตองแล้วเนาะว่าเราตัดไดร์ไลท์ส้มขวนแล้วเนะวาะเขาก็เด็พับพับ,พบป,ปักตะกอแบบนี้แล้วเนาะวิธีไปเอาไปตองเออกเกาะเห็นปะเป็นระเบียบเรียบหอยแบบนี้เนะาะเลาก็ใส่การป่วยนนะั่แหละมาหลอกบางๆเลยนะมามัดเน,นาะเป็นเสือกได้์เนียนน้าดีอันนี้เขาก็ไดร์ไลท์ก่อแล้ว,นะวเนาะมาสิเมื่อกอ่อนทุกคนอันนี้ก็บิ าจะได้มาหอนะ่อเนาะอันนี้ก็คือกล้วยเนาะกล้วยหนังธรรมดาเนาะมาซอยๆแล้วก็ตากแล้วก็ใส่ตัวดำวิธีห่อก็บแบบนี้แล้วเนาะเอาใบตองมาพื้นๆแล้วก็มาพับพับแบบนี้เนาะแล้วก็มัดก็กอบพวกนี้คือบางกีนะนี่แหละนี่เนาะตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเาจะพาไปเปบิ่งบนแจงเลยนี่เด้เยอเนาะอันนี้ก็แสบลายนะเนาะเแค่นั้นที่ว่าไปแสดงโจบเพียงเท่านี้เนาะก็ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดคอมเมนต์